เฮ้ยทำงี้เลยเหรอ อุ้ยเชี่ย อ้าวพี่นุไอ้เหี้ย ทำอะไรอะ ทำอะไรพี่ชาย อยากลองล็อบบี้เหรอ ไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่โดน ผมไม่ได้วอลมากันหนักขนาดนี้เลยเนี่ย ตัดเป็นกล่องมาแล้ว ไม่ต้องเอา อุ้ยเหี้ย ตัดน่ากลัว ลาลาเฮยาอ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 า บาลางาอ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 า ลงกูจูตาเหลียกไปสิมึง นี่มีคนอีกเหรอเนี่ย Find the hole เฮ้ยตอนนี้ก็คนเฮ้ยเอานี้ก่อนดีกว่า บ้านเหรอวะ คนด้วย เฮ้ยงานด้วย ใครวะอ๋อเห็นไหม โอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าไม่ได้วอลมันหนักขนาดนี้นี่เอง อุ้ยเชี่ย มันสายยังวะ มีของแต่งเหรอ ไปแล้ววะ ว้าย เข้าบ้านแล้วมั้ง ยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดาดฟ้ามีคน ชุบเสร็จแล้ววะไวจัง ว้าวไว เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมไม่เข้าเชี่ยอ่ะเฮ้ย ได้ไหมไม่เข้าสักเม็ดเลย เฮ้ย เชี่ยมนุษย์เหล็กไอ้สัตว์ กูเจอเชี่ยอยู่เนี่ย ทำไมกูยิงเข้าขนาดนั้นไม่ได้หมิไม่เข้าเลยวะเชี่ยตกใจ พี่ดูกูจะแพ้แล้วเมื่อกี้ รู้แต่เหลือน้อยมากเลยอ่ะจริง เหลือน้อยที่คิดเยอะเลยอ่ะ คือมันจะสนุกมันมันจะมันจะสนุกแค่ต้นเกมอ่ะแล้วก็ท้ายเกมมันก็หาคนไม่เจอแล้วอ่ะ แบบต้องแบบต้องรอท้ายวงจัดๆอ่ะอุ๊ย อุ้ย ไรหมด นึกว่าไม่คู่แล้วเนี่ย อุ้ยชี้มีคนวิ่งด้วยสัตว์ โหหนักกว่า ไม่ได้วอร์มอาการเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เออกูวิ่งก็ได้ไอ้เหี้ย กูวิ่งก็ได้แค่ขนาดนี้ มีคน แถวนี้แหละ อืม เป็นเหมือนกันนะ โอ้ยยิงไม่โดนตีทางด้วย อ่ายิงไม่โดน ยิงยิงโง่จริงตรงๆยิงโง่ยิงโง่มากอ่ะ โอ้แล้วมันอยู่ใต้ข้างล่างเฮ้ย ยิงไม่โดนเลย เซ็งยิงไม่โดนเลย